คิดว่าตัวเองเป็นไงทำได้ขนาดไหน
ก็ มันก็เก่งน้อยลงครับแต่ว่า เรื่องร้องมันก็พอเสร็จโชว์เสร็จอะไรเงี้ยครับก็มานั่งคิดว่า บางคำที่ครูแหม่มบอกให้กระแทกมันก็หายไปเลยนะครับแล้วก็ไอ้บางโน้ตที่ต้องบอกว่าให้กดตัวเองลงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็รู้ตัวว่าท่อนฮุกหลังอะครับพอมันแบบ
ไปแหละ inner มันข้างในมันสนุก
มันไปแล้วครับแล้วมันดึงไม่ลงครับ
แต่มันสนุกใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันเกิดจากอะไรที่คิดว่าแล้วที่คิดว่าทำออกมาไม่ดีตรงนั้นตรงที่แหม่มบอกเนี่ยมันเกิดจากอะไรพอเวลาขึ้นแสดงสดแล้วมันเกิดจากอะไร หาเจอไหม
เออฮั่นว่ามัน แบบเขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนมันเหนื่อยนิด
อืมอืมอืม
นิดนึงครับ พอเหมือนหัวใจมันเต้นเร็วมันก็
อืมอืม ซึ่งหมายถึงว่าตอนแสดงจริงเนี่ยตอนแสดงจริงเนี่ยคือเราเต้นสุดๆกว่าตอนซ้อมหรือเปล่า
สุดกว่าครับ
สุดกว่าใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นมันก็คือจริงๆแล้วคือตอนช่วงซ้อมต้องสุดให้เท่ากับแสดงจริงให้ได้
ครับครับ
ต้องรู้ limit ของการเต้นของเราอะว่าเราปล่อยสุดได้ขนาดไหน
คือ ครับหมายถึงว่าที่ตอนเวลาซ้อมจริงๆอะครับพี่จิ๊บท่านก็ซ้อมเต็มจริงๆแต่ว่าพอขึ้นโชว์ครับเหมือนมันก็มีอะไรบางอย่างที่มันแบบ
อืมอืม อืมอืม อืม อาจจะก็คือความตื่นเต้นนั่นแหละถูกไหมอาจจะความ
ครับถูกออกมามันก็เลยแบบว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึกได้เต็มมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงความตื่นเต้นมันเพราะว่าเราของจริงแล้วเว้ยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนเนี้ยก็คือคำแนะนำอย่างเดียวคือต้องซ้อมหนักๆซ้อมหนักๆจนกระทั่งมันเขาเรียกมันเสถียรนะคือมันเหมือนกับไม่ว่าจะซ้อมจะช่วงซ้อมหรือช่วงจริงก็คือเท่ากันอะไรเงี้ยนะครับคือต้องซ้อมหนักๆแล้วถามพี่พี่ก็รู้สึกว่า
ครับผม ครับ ครับ
ก็ดีกว่าที่คิด นะครับสำหรับเพลงจังหวะหัวใจซึ่งจริงๆมันเป็นเพลงที่เรียกว่าร้องยากนะมันก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็ร้องมาได้ขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าได้ร้องดีกว่านั้นมันก็จะแบบว้าวมันก็จะเป็นคะแนนของเราใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคพี่ก็เลยรู้สึกว่ายังไงอาทิตย์เนี้ยก็ต่อยอดกันต่อไปคือต่อแบบคนดูพี่มีความรู้สึกว่าคนดูยังอยากเห็นฮั่นเต้นอยู่
ครับ
มันเหมือนกับคราวที่แล้วยังไม่สะใจคือประมาณแบบได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่อยากเห็นอีกอยากเห็นอีกและมันก็เป็นจุดเด่นของเรายังไงเราก็ยังต้องเต้นต่อเพราะว่าด้วยภายในเวลาแค่อาทิตย์เดียวเราคงไม่สามารถร้องจากร้องได้ประมาณหนึ่งกลายเป็นร้องเก่งสุดๆดังนั้นจะไปโชว์ร้องมากๆก็คงไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นตัวไปดึงเรา
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นยังไงก็ต้องเลือกเพลงที่แบบเปิดโอกาสให้เต้นเยอะๆนะครับ
ก็แค่อยากพิสูจน์ตัวเองเฉยๆครับก็อยากให้เขารู้ว่าจริงๆเรา ถ้าเราตั้งใจที่จะร้องเพลงจริงๆมันก็น่าจะทำได้ เพราะแต่ว่าจริงๆฮั่นก็อยากเต้นอยู่บ้างมันก็ยังมีครับ
ทีนี้รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยของเพลงฮิตในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย เพลงเต้นจ้าจะว่าไปก็มีไม่มากนักถูกไหมครับมันจะส่วนมากจะเป็นพวกเพลงช้า ซึ้งๆเลยซะมากกว่าก็เลยที่ฮั่นเลือกมาเนี่ยก็มีเพลงเต้นอยู่ สองเพลงนะครับคือเพลง Back Hole กับเพลงน่ารักเกินสนใจไหม
ครับ
<laughs> ลองฟังใหม่ไหมครับลองฟังดูนะก็ลองฟังดู
ดีดีครับ
เราก็ ไหนแล้วเนี่ย
ก็กะว่าจะโชว์เป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับเป็นแบบ robot หน่อยแล้วก็ อาจจะมีท่าที่มัน เขาเรียกว่าพิสดารกว่าปีที่แล้วหน่อยอะไรเงี้ยครับ
คือหมายถึงจะโชว์เป็นแบบเขาเต้นแบบว่าไอ้แบบ robot ใช่ไหมครับ
robot หน่อยครับอะไรเงี้ยครับ
ได้ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาดีด้วยดีคือแต่ที่ถามนิดนึงว่าอย่างที่ฮั่นเต้นเมื่อรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นครูลูกตาออกแบบแล้วก็ฮั่นก็ช่วยคิดอะไร
ครับผม มีเฉพาะโซโล่ครับที่ฮั่นทำเองครับ
อ่า ฮั่นยังมีของโชว์กว่านี้ไหมกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไหม
มีครับ
มีใช่ไหมเพราะว่าคือถ้าเรื่องศาสตร์การเต้นเนี่ยพวกพี่จะไม่มีทางรู้ว่าฮั่นมีอะไรมากขนาดไหนฮั่นจะรู้ตัวเองใช่ป่ะว่าเพราะว่าตอนนี้คือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นมากกว่านั้น
มีครับ ครับผม ครับ
ใช่ไหมเรื่องการเต้นแบบถ้ายังทุกๆรอบมาเต้นไอ้เหมือนที่โซโล่เนี่ยมันก็จะเหมือนของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็จะน่าเบื่อละ
ครับผม
มันก็จะอ๋อได้แค่นี้เหรอ อะไรเงี้ยแต่ฮั่นมีใช่ไหม
นี่ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหาเลย
แต่ว่าเพลงนี้ครับก็คือต้องคิดเองทั้งเพลงเลย ตอนนี้นะครับก็คือคิดท่ามาให้ครูดูก่อนแล้ว ถ้ามันไม่ work หรือว่าอะไรเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาช่วยดูอีกทีว่าแบบ ตรงนี้เพิ่มแดนเซอร์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาเต้นท่านี้ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยครับ
อ่า
ท่าน
อ่ะพอส
เดี๋ยวนิดนึง
อะไรนะ
อยากได้ sound ที่มันเป็นแบบ robot ที่เป็นจังหวะยังไม่นั่นครับแล้วค่อยเพิ่ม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 ขึ้นมา หมายถึงว่าท่านจะได้ create ท่าที่มันเข้ากับ
อืม
จังหวะดนตรีมันจะ
อืม
ดูแล้วไอ้ work กว่าครับ
คู่ที่สอง
ฮุกที่สองครับแล้วก็ใส่เต็มเหมือนเดิม
ก็คือหลังจาก คือก่อนที่จะใส่เต็มเนี่ยมีเป็นแบบเป็น
อาจจะ
robot
เหมือนจะเงียบๆไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบ
สาวหุ่นยนต์ สาวหุ่นยนต์
อะไรครับครับครับ
แล้วแต่ตอนท้ายเนี่ยก็ต้อง
ก็ใส่
ปิดบีบมันสุดๆเพื่อท่านจะได้ปล่อยการเต้นสุดปล่อยให้สุดเลย
ครับ ครับ ก็จะพยายาม keep character ของ การเป็นหุ่นยนต์ตั้งแต่ต้นเพลงยันจบเพลงอะไรเงี้ยครับก็คือก็จะเทให้เต็มที่ที่สุด
ดีเอาเพลงนี้แหละโอเคขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ